<chuckles> สวัสดีค่ะ ผ่านไปหกนาที ส สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> มาเจอกันอีกแล้ว สิบสอง ท่าน ขอบคุณนะคะ มากันเลยค่ะ จะ จะบอกข่าวว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาดู คือมา มา มา มาเป็นกำลังใจ เออ มันสกอร์มันขึ้นณวันที่สามนะคะ อยู่ ได้ประมาณ สี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ <chuckles> ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ หกสิบสี่ อืม ใช่ค่ะ สิบ สี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ฮ่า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 ถอดแว่นก่อนนะคะ อืม ขอเติมปากหน่อยนะคะ รู้สึกมันซีดอะ สีไม่ดีเลย มัวมัวไงไม่รู้แต่มองดูมัวแต่ออกมามันก็ไม่มัวเท่าไหร่ สีไม่ดีเลย ขอบคุณนะคะ สิบเอ็ด ท่าน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเติมปากหน่อยนะคะ นิดหน่อยค่ะ แก้ แก้ปากแห้ง เพราะเป็นคนแบบบางทีปากแห้งอะ แล้วมันจะเป็นขุยอะ พอเป็นขุยปั๊บเราดึงอะแล้วมันจะแสบ ทา ทานิดหน่อย <chuckles> สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีเธอจ๋า สวัสดีกันยามดึกนะ ดึกสงัดเหมือนเดิม เจอกันมา สองเดือน สามเดือนแล้วแบบ <chuckles> ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เมื่อ เมื่อวานนี้ถึงยันหว่าง เมื่อคืน เมื่อคืนก่อนยันหว่าง อยู่ถึงเช้ามันสว่างคาตาเลย แล้วก็นอน นอนหนึ่งชั่วโมง นอนประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ภารกิจรัดตัว <chuckles> นะคะ <chuckles> ไกลหน่อยดีไหมคะ ไกลหน่อยดีไหมคะ <laughs> ไกลหน่อยดีไหมคะ ไกลหน่อยบางทีไม่เห็นตัวอักษร ไม่มีใครมาคุยเลย เห็นอยู่สิบสามท่านแต่ไม่มีใครมาคุย <coughs> วันนี้ไม่ไม่ไม่อืม ไม่เล่าดีไหมนั่งเฉยๆ <laughs> นั่งเฉยๆได้ไหม <laughs> นั่งเฉยๆได้บ่ <coughs> เชื่อไหมคะเรื่อง คุณไสยเชื่อไหมคะแล้ววันนี้ ท้าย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 ๆคลิปจะจะจะเล่าเรื่องกระสือแต่ว่าตอนนี้จะถามเรื่องเชื่อเรื่องคุณไสยกันหรือเปล่าคะ หลานหลาน คุณป้าถามว่าเชื่อเรื่องคุณไสยกันหรือเปล่าคะ <laughs> ยายก็ได้ <laughs> ยายถามอ่ะ <laughs> ตอบยายหน่อยสิ หลานยายไม่มีมาเลยอ่ะ <laughs> ปล่อยให้ยาย <laughs> นั่งคุยอยู่คนเดียว เชื่อเรื่องคุณไสยไหม เดี๋ยวคุณยายขอปรับสีหน่อยนะ อย่าให้มันดูแบบ ซีดไป ไม่ใช่ ไม่ได้ อืมสีนี้ดีกว่า